สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาซ่อมสวิตชิ่งไฟ 60-0-60 ตัวนี้นะครับ เอาไว้ขับ เครื่องขยายเสียงนะครับ ขับบอร์ดไดนะครับ ก็ ผมก็พอซ่อมได้ปูปูปลานะครับ แต่ก็เดี๋ยวจะมาบอกวิธีซ่อมสไตล์ผมนะ เทคนิคการซ่อมของผมนะครับ ต้องมีหลอดโหลดนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นสไตล์ผมนะ เอาแบบบ้านๆนะครับ ผมไม่ได้เก่งอะไรนะครับ คือผมที่ได้ทำคลิปไปนะครับ แล้วก็อัดอะไรเสร็จสรรพนะครับ แล้วก็มันช็อตนะครับ ช็อตจนฟิวส์ขาดนะครับ ฟิวส์ไมโครฟิวส์นี่ขาดนะครับ ถ้าใครจำได้นะครับ ตอนที่ผมทำลงคลิปตัวนี้ไปนะครับ เอามาใส่กับ class D ตัวนี้นะครับ แล้วก็มันทำให้ class D ตัวนี้ช็อตนะครับ MOSFET ที่เขาใส่มานะครับเป็น MOSFET แบบเกรดไม่ดีนะครับ แบบชิปเล็กมากเลยนะครับ ผมได้ซื้อมาเปลี่ยนใหม่แล้วนะ แล้วผมก็ลองทุบดูนะครับ ว่าทำไมเขา มันเปิดแค่เพลงเดียวนะครับ พอเราจะเปิดเร่งนิดเดียวก็ช็อตเลยนะครับ ให้สังเกตดูชิปนะครับ เห็นไหมเนี่ย นะครับ เทียบเท่ากับเล็กกว่าปลายดินสออีกนะครับ เป็นเบอร์ RFB นะครับ 31N20D นะครับ 31 แอมป์นะครับ 200 โวลต์นะ แล้วผมก็ได้ไปซื้อมาใหม่นะครับ อันนี้กล่องเขานะนี่นะครับ ผมซื้อมาใหม่ อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตไปทุบดูให้ดีกว่า เพราะว่าผมเอาลองมาใส่แล้วครับใช้ไม่ได้ครับ เสียงมันไม่พอครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นตอนที่มันช็อตแล้วก็ทำให้พวกบอร์ดไดมันเสื่อมคุณภาพหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เสียงมันแบบแหบๆนะครับ เดี๋ยวผมเอาตัวที่ผมซื้อมานี่นะครับ ตัวนี้รู้สึกจะตัวละ30 กว่าบาทผมจำไม่ได้ครับ ซื้อมา 5 ตัวนะครับ เดี๋ยวผมไปทุบก่อนนะครับ จากที่ไปทุบมานะครับ เดี๋ยวลองมาแงะทีเดียวเลยนะครับ ในตัวที่ซื้อมาใส่ซ่อมนะ ชิปจะใหญ่อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเทียบกับตัวที่ติดมานะ ผมถ่ายคลิปตอนกลางคืนนะครับ ก็เลยไฟอาจจะไม่ค่อยพอนะครับ เดี๋ยวนะ มันไม่ได้ใหญ่เพราะว่าชิปนะครับ มันใหญ่เพราะว่าตัวที่เขาแปะนะเล็กๆครับ แต่นี้เป็นชิปเลยนะ เนี่ยใหญ่นะครับ ใหญ่กว่าดินสออีกนะครับ ตอนนี้นิดเดียวเอง อันนี้ผมลงทุนทุบให้ดูนะ ประมาณนี้นะครับ วางแผน FC ว่าจะไม่ทำแล้วนะครับ แล้วก็ตอนแรกว่าจะทำอะไรแปลกๆไง ทีนี้พอไม่ทำปุ๊บก็เลยจะเปลี่ยนก็จะไปซื้อบอร์ด N Channel มา แล้วก็ทางร้านเขาไม่มีบอร์ดส่งมาให้นะครับ สั่งไป2ร้านก็ไม่ส่งมานะครับ ว่าผมก็เม้นถามไปบอกร้านเขาบอกหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาใส่เป็น AB ธรรมดานะ โอเค ก่อนที่จะซ่อมนะครับ เราก็ต้องมาเข้าใจวงจร switching คร่าวๆนะครับ ผมก็รู้ปูปูปลานะ เอาเท่าที่ผมรู้นะครับ ก็ไฟก็จะมาเข้านี่นะครับ 220 โวลต์นะครับ นี่นะครับ in 220 โวลต์นะครับ แล้วก็มาเข้าตัว NTC นะครับ NTC แล้วก็มาผ่านฟิวส์นะครับ ผ่านฟิวส์อันนี้ ผมลองเอาฟิวส์ผมไม่มีฟิวส์ไมโครฟิวส์นะ แต่ว่าผมสั่งมาแล้วล่ะ เพราะว่าตัวนี้มาหลายเดือนแล้วครับ แล้วก็เก็บไว้นะครับ เพราะว่าผมทำ MFC ให้เจ้านี้ไปหลายแท่นครับ แท่นนี้ก็เลยพักไว้ก่อนนะครับ จริงๆผมซื้อมาแล้วล่ะ เป็นไมโครฟิวส์นะแบบนี้นะ แต่ว่าผมไม่ได้สั่งแบบกลมนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเผื่อสี่เหลี่ยมนะครับ เอามาเผื่อตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะวัดกำลังวัตต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะเนี่ยดำๆตรงนี้นะครับ แต่ว่าโอเค อันนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวมาดูตัวนี้ก่อน ก็จะมาเข้าฟิวส์นะครับเข้าฟิวส์แล้วก็มาผ่าน C นะครับกองของ AC นะครับแล้วก็มาเข้า L นะครับ แล้วก็มาผ่านไดโอด bridge นะครับไดโอด bridge ของรุ่นนี้มันเป็นเล็กๆแบบนี้นะผมเตรียมไว้แล้ว ว่ามันเสียแน่นอนเดี๋ยวผมจะบอกครับว่ามันเสียไงผมเตรียมมาให้เรียบร้อยแล้ว มาเข้าไดโอด bridge แล้วก็เอามากรองกระแสนะครับแล้วก็ พื้นเพต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าไฟ220นะครับเอาไปคูณ 1.414 ครับก็จะได้ประมาณไฟ310นะครับหรือประมาณ300ขึ้นอยู่ที่ไฟบ้านสูงต่ำนะครับก็เอามาเข้าเนี่ยครับ C ตัวนี้นะครับ พอเข้า C แล้วก็เอามาผ่าน IC นะครับ IC ผลิตความถี่นะครับก่อนที่จะส่งไฟนะครับเข้ามาหาขา gate ของ MOSFET นะครับยุบตัวพองตัวก่อนที่จะมาผ่านหม้อแปลงนะครับ พอผ่านหม้อแปลงเสร็จปุ๊บเขาก็จะเอาไฟออกมาเป็นความถี่ส่งครับแล้วมาผ่านไดโอด bridge นะครับรุ่นนี้ก็เป็นแบบนี้นะไดโอด bridge ขาออกนะครับแล้วก็เอามากรองนะครับ แล้วก็เอามานี่นะครับมาผ่านตัวนี้กรองนะครับไอตัวนี้เป็น60 0 60นะครับ capa ก็น่าจะใส่ไม่น่าจะเกิน80 โวลต์นะครับเนี่ย capacitor 80 โวลต์ครับว่าไฟไปแค่60นะครับ ก็ประมาณนี้ครับแล้วก็เอาออกไปใช้นะครับทีนี้วิธีซ่อมนะครับ ต้องผ่านหลอดโหลดนะครับต้องมีหลอดโหลดนะมันอันตรายมากนะครับฟิวส์ตัวนี้ผมยังไม่ได้ใส่นะผมซื้อมาก็จริงนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ใส่ ผมเอาตัวนี้จำลองไปก่อนแล้วกันเนี่ยนะครับเป็นฟิวส์บ้านนะครับไม่รู้ว่า5 แอมป์หรือเปล่าที่ผมใส่นะครับบัตรจีต่อตรงผ่านขาฟิวส์ตรงนี้นะเราก็มาเสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กหลอดโหลดนะ ปึ๊บ ช็อตแน่นอนนะครับทีนี้ เดี๋ยวถอดก่อนนะครับ เราก็ต้องหงายนะครับหงายเรารู้แล้วว่าไฟเนี่ยผ่านไดโอด bridge นะครับแล้วก็แปลงไฟมาเป็น300นะครับ ไฟ AC นะครับ ทำการผ่านไดโอด bridge rectify นะครับมันก็จะกลายเป็นไฟ DC ใช่ไหมครับเป็นไฟ DC บวกกับลบนะครับแล้วก็มาเข้า capacitor ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับเนี่ยไฟตรงนี้จะเป็นไฟ300นะครับตรงนี้300เราก็มาดูขั้วนะก่อนนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นบวกนะฝั่งนี้เป็นบวกฝั่งที่ขีดฝั่งนี้นะครับเป็นลบนะครับผมก็ดูตามลายนะฝั่งนี้ฝั่งลบนะครับ ฝั่งขวาฝั่งลบนะผมก็ หมุนย่านมิเตอร์ครับไฟ DC มันออกมา300โวลต์นะครับเราก็เอามา600โวลต์เลยนะครับเพราะว่าตรงนี้มันไม่มี400ครับมันมี600แล้วก็มาที่600นะไฟ DC นะ เมื่อกี้นี้เรามองฝั่งนี้เป็นไฟลบนะครับ เราก็เอามาทิ่มตรงนี้นะครับ ทิ่มตรงนี้รอเลยนะ นี่ครับ นี่รอปุ๊บ แล้วก็เสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กเปิดเลยอันนี้เราจะ test ดูก่อนว่าไดโอด bridge เสียหรือเปล่า ก่อนที่เราจะไปดูตรง MOSFET นะครับพอเราเปิดปุ๊บ เห็นไหมครับไฟ300มันไม่โผล่นะครับเราก็ปิด ทีนี้เรารู้แล้วว่าไดโอด bridge เสียเดี๋ยวผมถอดปลั๊กก่อนนะครับ ไดโอด bridge เสียนะครับเดี๋ยวนะมันจะมีไฟนะอันตรายเนี่ยอย่าเพิ่งไปแตะอะไรตรงนี้นะครับเนี่ยไดโอดของรุ่นนี้เขาเป็นแบบนี้นะเขาจะเอา ระบบอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับมาแปะไว้บนนี้นะอันนี้ผมก็ยังไม่รู้ลึกขนาดนั้นนะ นี่นะครับ โอเคนะครับตรงจุดนี้ปุ๊บเนี่ยจริงๆอ่ะต้องถอด MOSFET ออกก่อนนะเดี๋ยวผมขออนุญาตถอด MOSFET ออกก่อนนะครับกับไดโอด bridge เลยนะครับผมได้ทำการดูดตะกั่วขาไดโอด bridge ออกแล้วครับไดโอด bridge นะครับตอนที่เราถอดนะครับเราต้องดูนะครับว่า สัญลักษณ์เนี่ยไอ้ตรงที่เขาบากๆเนี่ยครับตรงหัวมุมเนี่ยมันจะเป็นบวกนะครับเนี่ยถ้าเราสังเกตดูดีนะครับมันจะเป็นบวกนะที่เขาบากเนี่ยฝั่งนี้มันจะไม่บากมันจะเป็นลบนะครับเห็นไหม ทีนี้ เราอย่าไปดูว่าตัวหนังสือเนี่ยพิมพ์มาด้านไหนครับเนี่ยสมมติตัวนี้พิมพ์หนังสือด้านฝั่งนี้นะแต่ถ้าเกิดเราหันหนังสือมาด้านฝั่งนี้ครับบวกมันจะกลับไปอยู่ฝั่งโน้นเลยนะเห็นไหม เห็นไหมครับแล้วแต่ว่าเขาจะสกรีนครับโดยที่ยี่ห้อเขานะครับโอเคผมก็แงะออกเลยนะ รุ่นนี้มันจะติดอะไรตัวนี้ครับ เดี๋ยวรอผมศึกษา ให้เยอะมากกว่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมก็จะมา บอกให้ละเอียดมากกว่านี้ครับอันนี้เอาเท่าที่ผมรู้ไปก่อนนะ ตอนนี้นะครับ นี่หันหน้าทางด้านนี้นะบวกเขาอยู่ฝั่งนี้นะครับมันจะกลับกันกับตัวนี้นะเพราะว่าผมดูเบอร์นี้แล้วครับมัน6แอมป์นะครับ800โวลต์นะครับ อันนี้ที่ผมสั่งมานะครับ8แอมป์ 1000 โวลต์นะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมบวกมันจะกลับกันนะครับถ้าจะเอาบวกมาไว้ฝั่งซ้ายนะครับ ก็ต้องกลับด้านนี้นะครับเห็นไหมตัวแหว่งๆจะมาอยู่ด้านนี้นะแต่ตัวหนังสือมันคนละทางกันนะครับ ผมไม่รู้ใส่ได้หรือเปล่านะขาเท่ากันหรือเปล่าเท่ากันนะโอเคนะครับผมเอาตัวนี้ใส่เลยนะ ไม่เป็นไรมันใส่ยากเดี๋ยวผมจะบอกว่าผมได้ดูดตะกั่วขา MOSFET ออกแล้วนะครับแล้วก็ถอด MOSFET ออกด้วยนะครับ ยังไงช็อตลักษณะนี้นะครับไดโอด bridge เสียเนี่ย MOSFET ก็ต้องเสียไปด้วยนะครับเดี๋ยวถอดก่อนนะ รุ่นนี้ก็เป็นแบบนี้นะ 19F นะครับผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะ ผมเตรียมมาเป็นของถอดนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ก็จะประมาณนี้นะครับจริงๆตอนที่เราจะวัดไฟ300ตรงนี้นะครับถอด MOSFET ออกก็ได้นะครับบางบอร์ดก็มี4ตัวนะอันนี้ผมมี2ตัวนะครับก็ถอดแค่นี้นะครับทีนี้เราก็ใส่เรียบร้อยแล้วเราก็จะมาวัดไฟ300ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับก็เสียบหลอดโหลดนะครับนี่นะ ขีดลบเนี่ยมันอยู่ด้านขวามือผมนะผมก็เอามาจิ้มรอเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องใส่ MOSFET นะเราถอดออกไว้ก่อนเลย เราต้องการแค่เอาไฟ300ออกมานะครับนี่นะครับแล้วเราก็มาเปิดนะครับ ปึ๊บ หลอดโหลดก็ไม่แดงแล้วนะ ไฟได้296นะครับ เห็นนะมันไม่นิ่งนะผมกดไม่แน่นนะครับ อยู่ประมาณ305นะครับโอเคนะครับไดโอด bridge มาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาใส่ MOSFET นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดก่อนนะ โอเคนะครับเดี๋ยวดูนะว่าไฟ300มันจะลงเร็วหรือเปล่านะครับเดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวมือจะไปโดนนะครับ นะครับลงช้านะครับเดี๋ยวขออนุญาตคลายนิดนะครับ คิดว่า25 24เนี่ยคงปลอดภัยแล้วนะครับโอเคนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาคลิปนะครับใครจะมีเครื่องวัด LCR แบบรุ่นนี้ก็ได้นะครับรุ่นนี้ก็ได้นะครับมันวัด MOSFET ได้หมดนะครับแต่ว่าผมขอใช้รุ่นนี้นะ วัดไอตัวที่เสียก่อนนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะผมวัดตัวเดียวให้ดูนะตัวนี้ผมวัดไปแล้วแล้วมันเสียเหมือนกัน เดี๋ยวเราก็อ่านค่าแป๊บนึงนะครับนะมาจากเครื่องนี้นะ นะครับเขามองเห็นเป็น นี่ครับน่าจะเป็นตัว R หรือเปล่านะครับเนี่ย29 โอห์มกับ 0.2 โอห์มครับคือมันช็อตหากันหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาตัวนี้นะตัวที่ผมซื้อเป็นของถอดมานะครับ เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะ อันนี้ผมยังไม่พูดถึงเป็นเบอร์แทนนะครับผมให้ใช้เป็นเบอร์เดิมก่อนนะครับนี่นะ 19F 7476นะครับนี่นะเบอร์เดียวกันนะ อันนี้ก็ของถอดครับผมซื้อมาตัวละ30กว่าหรือ40บาทอะไรนี่นะครับแต่ไม่ได้ละ โอเคนะครับ ก็ใส่ให้ตรงขานะครับเอา สีเหลืองนะครับเป็นขาหนึ่งนะผมก็เหน็บขาหนึ่งนะครับ ไอ้เครื่องพวกนี้ก็วัดได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับตัวนี้ตัวที่ยังใช้ได้อยู่นะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของเขานะครับนี่นะครับ นี่นะจะเป็นสัญลักษณ์ของเขานะอีกตัวหนึ่งผมไปวัดให้ดูนะเพราะว่าผมแอบวัดไปหมดแล้วมันใช้ได้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาของที่ใช้ได้นะครับที่ขึ้น เป็น สัญลักษณ์แบบนี้ใส่เลยนะครับ ผมถอดเอาตัวดีมาใส่แล้วนี่นะ เห็นนะตัวที่สองเมื่อกี้นี่ผมก็จับตัวนี้นะมันช็อตนะตัวนี้ใช้ได้แล้วนะ ได้ดูอีกรอบนึง ปึ๊บ โอเคนะครับใช้ได้นะครับอีกตัวหนึ่งก็ได้ เพื่อความชัวร์นะครับ นะครับใช้ได้นะครับโอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตประกอบไปเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลาคลิปนะครับ หลังจากเอา MOSFET ตัวใหม่ใส่นะครับแล้วก็บัตรจีขาเรียบร้อยนะครับอันนี้พัดลมผมยังไม่ใส่นะแล้วก็เดี๋ยวจะมาเอาวัดไฟขาออกเลยครับอันนี้ ไฟบวก60นะครับกับกาวนะครับแล้วก็0 60ครับผมจะเอากาวกับบวกนะ แล้วก็ผมเอานี้มาจับกาวนะครับเดี๋ยวเหน็บตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะลองเสียบหลอดดูนะ เดี๋ยวก็พัดลมมันจะหมุนนะเดี๋ยวเห็นพัดลมนะครับ ตอนนี้ไฟ60นะครับก็จะปรับมาแค่ มันจะเป็นไฟ DC นะครับไฟใช้งานแล้วครับเอามาแค่สัก200พอนะครับ เปิดสวิตช์นะครับ ปึ๊บ แล้วนะอันนี้หลุดนะครับเดี๋ยวผมจิ้มนี่เลยนะครับ โอเคครับไฟยังไม่ออกนะครับเดี๋ยวผมขอเช็คนิดนึงนะครับ หลังจากที่ผมจะทำให้เรื่องยากๆเป็นเรื่องง่ายนะครับสุดท้ายก็ได้ยากนะครับผมได้ทำการลอยขาไดโอดซีเนอร์นะครับออกมาวัดแล้วนะครับแล้วก็วัดค่า R นะครับก็ไม่มีค่าคาดเคลื่อนนะครับใช้ได้นะครับแล้วก็เลยถอด C นะครับ C ตัวนี้นะ เป็น C เบอร์ 105J นะครับ 105J นะครับนี่นะครับยังปกติอยู่นะครับ 1UF นะครับ ก็คร่อมขา drain กับขาซอสนะครับนี่นะครับขานี้จะเป็นขา drain ครับเขาคร่อมขา drain อยู่นะแล้วก็ส่วนตัวนี้จะเป็นขาซอสนะครับ เผื่อ มีปัญหาตัวนี้เสียครับก็เลยมาก็ไม่มีปัญหาครับแล้วก็ส่วน ตัวนี้นะครับ TR นะครับเบอร์5401นะครับตัวนี้นะครับ ไม่เสียนะครับแล้วก็ เบอร์55ตรงนี้3ตัวนะครับผมเอาออกมาวัดหมดแล้วนะครับ นี่นะครับของเบอร์55นะครับเป็นตระกูล NPN นะครับ ส่วนเบอร์นี้เป็น PNP นะครับตัวนี้ผมวัดแล้วนะไม่มีเสียครับผมก็เลย ไปนอนคิดดูนะครับผมก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นตัว IC ตัวนี้นะครับผมก็เลยไปสั่งมาแล้วนะ นี่นะครับ IC เบอร์ IR2153 นะครับเดี๋ยวผมจะประกอบ ทรานซิสเตอร์นะครับกับ C กลับเข้าไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะลองสลับตัวนี้ดูนะครับว่าจะ ไฟจะมาหรือเปล่านะครับเพราะว่าตัวนี้ไป สวิตช์ไฟขา gate ของ MOSFET นะครับประกอบ C ประกอบทรานซิสเตอร์3ขาเบอร์55กับ5401ไปเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวตัวนี้ผมจะแกะเปลี่ยนเลยนะ นี่นะครับเวลาแกะมาดูมันจะมี mark นะครับจะมีเว้าๆอย่างนี้ครับเราก็ดูนะครับว่าเราแกะมาแล้วนี่หันหัวไปทางไหนครับเมื่อกี้แกะมามันหันมาทางด้านผมนะ ตอนใส่ก็ใส่ไปให้ตรงนะครับ ในของใหม่นะครับ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวผมลองเสียบปลั๊กนะครับ ก็หลังจากที่ผมไปสั่ง IC เบอร์นี้นะครับผมก็จะเห็นตัวนี้เขาแยกขายนะครับไอตัวนี้เป็นแค่ อะแดปเตอร์นะ ไฟจะเข้า220 AC ฝั่งนี้นะครับแล้วก็ออก12โวลต์ บวกลบตรงนี้นะครับตรงนี้ไม่รู้ว่ากาวหรือเปล่านะเดี๋ยวลองเสียบปลั๊กถ้าเกิดว่าใช้ได้เดี๋ยวผมจะลองวัด220นะครับแล้วก็วัด12โวลต์ตรงนี้ให้ดูนะครับตัวนี้ไม่มีนะครับเป็นแค่อะแดปเตอร์เฉยๆครับเป็นแค่ อะแดปเตอร์แปลงไฟนะครับเขาไม่มีที่จะวางนะครับเขาก็เลยมาเอามาไขว้กันแบบนี้นะครับ โอเคนะครับเปลี่ยนไอ้ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวก็เสียบหลอดโหลดนะครับ ปึ๊บแล้วก็เปิดสวิตช์นะครับ ปึ๊บ ติดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองวัดไฟออกดูนะครับ เดี๋ยวปิดก่อน ได้นะครับเดี๋ยวผมลองเปิดอีกรอบนึงครับเดี๋ยวผมจะวัดไฟให้ดูนะครับ ปึ๊บ ติดแล้วนะครับ เมื่อกี้นี้ติดค้างตัวนี้ไว้นะตัวนี้เป็นไฟ220เข้าด้านบนนะครับผมง้างมาที่600โวลต์เลยนะเดี๋ยวผมจะวัดไฟ220นะครับตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับไฟ220เข้านะครับส่วนตรงนี้จะเป็นขาออกนะมันจะมีสายไฟจ้ำลงไปข้างล่างนะครับ ขาออก12โวลต์นะครับเดี๋ยวเอามา200โวลต์พอนะครับ จะเป็นตัวนี้กับตัวนี้นะ เห็นไหมครับออก 11.9 นะครับแล้วก็ฝั่งไฟที่เราเอามาใช้นะครับก็จะเป็นไฟลบกับไฟกาวนะครับ ไฟลบกับไฟกาวนะครับนี่นะครับ 59.5 นะครับแล้วก็จะเป็นไฟบวกกับไฟกาวนะครับ เป็น59นะครับแล้วเอาบวกกับลบเลยนะครับไม่ผ่านกาวนะครับ ได้119นะครับ โอเคครับผมปิดก่อนนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นนาโนฟิลนะครับ ที่ผมเตรียมไว้แล้วนะเป็นแบบนี้นะเดี๋ยว ผมต่อตรงไว้แบบนี้ครับผมเอาฟิวส์บ้านธรรมดาเสียบไว้เดี๋ยวผมขออนุญาตบัดเกลียวออก ใส่ตัวนี้เลยนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสรุปนะครับ มีนาโนฟิวส์นะครับ 3.5 แอมป์นะครับแต่ว่าผมเปลี่ยนเป็น4แอมป์นะของเก่าเป็นกลมนะครับผมใส่เป็นสี่เหลี่ยมเลยนะนี่นะสี่เหลี่ยมอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ IC ผลิตความถี่นะครับ1ตัวนะครับ IR 2153ครับ1ตัวนะครับแล้วก็ไดโอด bridge นะครับ ไดโอด bridge 6แอมป์นะครับ6แอมป์800โวลต์นะครับผมเปลี่ยนไปเป็น8แอมป์1000โวลต์นะครับแล้วก็ MOSFET นะครับ MOSFET เบอร์นี้เนี่ยผมได้ข้อมูลมาแค่500โวลต์นะแต่จำนวนแอมป์ผมหาข้อมูลไม่เจอนะครับ เป็นเบอร์ 19F 4746นะครับตัวนี้นะก็ใครที่จะเปลี่ยนของ บอร์ด switching รุ่นนี้นะครับนี่นะครับเบอร์ที่เขาติดมานะเป็นเบอร์นี้นะครับ19F นะครับ4746นะครับเบอร์นี้นะครับสามารถเปลี่ยนเป็น MOSFET เบอร์ IRFP 460แทนก็ได้นะครับแล้วก็หรือจะเป็น IGBT ก็ได้นะผมซื้อมาสำรองแล้วนี่นะครับ 25N 120นะครับนี่นะ อันนี้เป็น IGBT นะครับ25 แอมป์ 1,200 โวลต์นะครับแต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินไปแล้วนะครับเดี๋ยว EP หน้าจะเอามาใส่กล่อง 1U กับ Class AB ตัวนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาลองวัดกำลังวัตต์ถ้าเกิดพังครับผมก็จะเอาตัวนี้ใส่เลยนะครับ ก็คลิปนี้หวังว่าคงจะมีประโยชน์สำหรับท่านที่ดูเป็นเพื่อนแนวทางนะครับถ้าผมซ่อมได้ทุกคนก็น่าจะซ่อมกันได้ครับเพราะว่าผมก็ซ่อมไม่เป็นครับผมก็เพิ่งจะหัดซ่อมนะผมก็เพิ่งจะซ่อม switching ได้ไม่กี่ตัวเองนะครับก็คลิปนี้ถ้าผมพูดตรงไหนเร็วไปหรือผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับขอบคุณมากครับที่อุตส่าห์รับชมมาจนจบ